เฮ้ยลุง
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณ
ลุงจะโมโหทำไมอ่ะผมเอาขวดมาให้ลุงแล้วเนี่ย ยังไม่รู้จักขอบคุณผมเหรอ
เดี๋ยวนะแก ฉันมันเหมือนคนเก็บขยะหรือไง
นี่กล้ามากนะกลางวันแสกๆมาแกล้งคนแก่แบบเนี้ย
แล้วจะทำไมอ่ะ
ทำไมอะเหรอต่อให้ไม่มีคนเห็นแต่แถวเนี้ยมันมีกล้องนะคุณพี่
มีกล้องว่ะ ฝากไว้ก่อนนะแก
คุณลุงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ขอบคุณหนูมากเลยนะ ลุงไม่มีอะไรจะตอบแทนหนูเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณลุง
งั้นเอาอันนี้ไปนะ ถือว่าแทนคำขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงไม่ต้องหรอกค่ะ
เอาไปเถอะเชื่อลุงเถอะนะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่
หายไปไหนตั้งนานเนี่ย รีบกลับมาทำกับข้าวที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยนะฉันหิวแล้วนะ
ค่ะ คุณลุงคะพอดีหนูมีธุระด่วนต้องรีบไปแล้วค่ะ
ไว้มีบุญสัมพันธ์แล้วมาเจอกันใหม่นะหนู
ได้ค่ะคุณลุงงั้นหนูไปก่อนนะคะ
หนูเอ้ย ลุงคงช่วยแกได้เท่านี้แหละ
เอาเร็วๆหน่อยทำอะไรอืดอาดยืดยาดอยู่นั่นแหละ
มาแล้วค่ะคุณคะค่าใช้จ่ายเดือนนี้อย่าลืมโอนให้ฉันด้วยนะคะ
เออ ได้
โอนเอินอะไรวันวันก็เอาแต่เงิน วันนั้นก็ให้เงินไปห้าสิบบาทซื้อผักมาได้แค่เนี้ย ถ้าเป็นฉันนะเงินสิบบาทอะซื้อผักมาได้เยอะกว่านี้อีก
คุณแม่ค่ะแต่สิ่งที่คุณแม่พูดอ่ะมันยี่สิบปีที่แล้วนะคะคุณแม่
พูดนิดพูดหน่อยทำมาเป็นเถียง ไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ ลูกชายสุดที่รักของแม่มานี่มาเดี๋ยวแม่ตักหมูกรอบให้นะเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลยนะลองชิมดูนะลูก เดี๋ยวนะ หมูกรอบเนี่ยเอาไว้ให้น้องกิน ไม่รู้จักกาลเทศะซะมั่งเลย ก่อนอยากจะกินอะไรดีๆอ่ะไปซักผ้าก่อนไป
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวก่อน
ค่ะคุณ
นี่ เอาถุงเท้าฉันไปซักด้วย
ซักผ้าเสร็จอ่ะแล้วก็อย่าลืมไปกวาดระเบียงข้างหน้าบ้านด้วยนะ
ค่ะแม่
มาอันนี้ให้หนูกินนะลูกนะเจ้าเนี้ยอร่อยมากเลย
เอาน่ะพี่ พี่สะใภ้ก็ไปซักผ้าก่อนละกันนะ
ก็ได้ค่ะ
ต่อไปอ่ะพี่ก็ดีกับพี่สะใภ้เขาบ้างสิ นี่พี่เป็นสะใภ้อ่ะมันไม่ใช่เป็นง่ายๆนะพี่
นี่แกนี่ปากดีจริงๆเลยนะ ทำไมเมื่อกี้พูดแทนพี่สะใภ้แกล่ะ
นี่แม่ซื่อบื้อปะเนี่ยใช้งานมันหนักขนาดนั้นน่ะถ้ามันหนีออกไปข้างนอกแล้วใครจะทำงานบ้านเราล่ะแม่ ไหนจะทำกับข้าวอีกอะแม่ ไหนจะแม่ครัวไหนจะคนใช้มันไม่ได้ถูกเลยนะแม่
คนอย่างมันนะไม่ได้มีราศีอะไรหรอก ต่อให้มันไปสมัครงานที่ไหนอะก็ไม่มีใครรับมันหรอก บุญวาสนาเท่าไหร่แล้วไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกบ้านมันทำงานอยู่แต่ในบ้านนะก็บุญหัวมันแล้ว
จริงครับแม่วันๆน่ะอยู่แต่ในบ้าน
แม่ก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะทำอะไรเลยวันๆหนึ่งอะ
นั่นสิครับแม่วันๆนะเห็นหน้าผมอ่ะก็ขอแต่เงินแต่เงิน วันนี้ขอเงินค่าอาหารพรุ่งนี้ขอเงินค่าน้ำอีกอะแม่ วันๆนะแม่มันก็ขอแต่เงินผมผมเนี่ยเห็นหน้ามันนะจนเบื่อแล้วเนี่ย
พี่นี่ก็ซื่อบื้อจริงๆ ตอนเนี้ยมีทั้งแม่ครัวมีทั้งคนใช้ก็ใช้ไปก่อนดิ ต่อไปในอนาคตนะถ้าพี่เจอคนที่ดีกว่าพี่ก็ทิ้งมันไปเลย
เออจริงว่ะน้องพี่นี่มันฉลาดจริง
แล้วเรื่องที่หนูให้ไปทำอ่ะจัดการหรือยัง
เรื่องอะไร
เออลูกเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องประกันไงแม่
ซื้อแล้ว
ดีเลยเราจะได้หาจังหวะหลอกให้มันเซ็น
ได้
แล้วถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมานะเรารวยกันแน่ๆ
ดีมาก
พอถึงเวลานั้นอ่ะฉันก็จะแนะนำเพื่อนๆของฉันให้พี่ได้รู้จักละกัน
จริงนะรีบแนะนำให้พี่เลยนะ
พี่ก็ใจเย็นๆสิรอให้เราได้เงินประกันจากมันก่อน
พวกคุณมันจะเกินไปกันหรือเปล่าเนี่ย
จะทำไมถ้าฉันพูดเรื่องจริงนี่นะ
เรื่องจริงบางเรื่องมันก็ไม่ควรพูดนะคะคุณแม่ ก่อนที่ฉันจะมาแต่งงานกับลูกชายคุณ เงินเดือนฉันอะสูงกว่าลูกคุณตั้งสองเท่าเลยนะ คุณเองไม่ใช่เหรอที่เสนอว่าถ้าแต่งงานแล้วให้ฉันอยู่ที่บ้านเนี่ย แล้วไหนตอนเนี้ยมาบอกว่าเจอหน้าก็เอาแต่แบมือของเงินอย่างเดียว เดือนหนึ่งอะคุณให้ฉันหลักพันคุณคิดเหรอว่ามันจะพออะ ค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดอะมันไม่พอด้วยซ้ำ เอาเงินสินสอดมาช่วยพยุงครอบครัวนี้ไว้มันถึงพอใช้มาถึงทุกวันนี้ไง ฉันแต่งงานมาห้าปีแล้วนะ ชุดใหม่สักชุดฉันก็ไม่เคยซื้อเลยบ้านพวกคุณก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยอะไรนักหนา ขนาดค่าเทอมของน้องสาวคุณฉันก็ยังเป็นคนจ่ายเลย น้องคุณอ่ะก็ช่างเนรคุณจริงๆเลยนะ
นี่เดี๋ยวนี้แกกล้ามาว่าพวกฉันแล้วเหรอ
พี่ดูดิเดี๋ยวนี้มันกล้าต่อล้อต่อเถียงเราแล้วอะ
งั้นก็รีบไปเซ็นหย่ากันเลยปะ
บายเธออย่าคิดว่าเธอเก่งนักนะ
เอามานี่
บายเธอคิดว่าเธอเก่งมากใช่ปะ
นี่คุณกล้าตบฉันเหรอ
ถ้าคุณยังมายุ่งกับน้องสาวผมอีกคุณได้เจ็บตัวแน่
นี่คุณเห็นน้องสาวคุณดีกว่าฉันเหรอ
คุณอยากเจ็บตัวใช่ไหม
ฉันจะหย่ากับคุณ
สมน้ำหน้า
มันน่ะสมควรโดนละ
พี่ไม่ต้องเสียใจไปนะ เดี๋ยวฉันอะจะแนะนำเพื่อนให้เอง
จริงนะสองคนนะ
นี่มันเงินนี่ ฉันมีเงินแล้ว ฉันจะใช้เงินเนี้ยแหละ แก้แค้นครอบครัวของพวกคุณ